น้ำดื่มสิงห์
สวัสดีครับ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการ Eat Clean กินเรียบกับผมไซมอนแคสเลอร์เช่นเคยฮะ อย่างที่บอกคุณผู้ชมมาอย่างสัปดาห์ที่แล้วนะฮะ ว่าวันนี้เรายังอยู่กันในย่านโชคชัย 4 เช่นเคยฮะ เราจะมาหาร้านดีร้านเด็ดร้านเจ๋งๆฮะ ผมบอกเลยว่ารายการของเราเนี่ยจะทำให้คุณผู้ชมหิวตามท้องร้องตามไปพร้อมกับผม และในช่วงแรกของรายการครับ ช่วงเมนูฟินกินไม่เหลือ เสนอร้านนี้เลยฮะ Second Win ฮะ เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าร้านแรกในย่านโชคชัย 4 เนี่ย จะเด็ดขนาดไหนเขาบอกเป็นร้านสไตล์แบบ chill out จะดูซิว่ามันจะชิลขนาดไหน เดี๋ยวไปดูเมนูกันเลยฮะ เอาละครับคุณผู้ชมฮะและตอนนี้ผมอยู่ในร้านเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราไปทำความรู้จักกับเจ้าของร้านกันสักนิดนะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
พี่มิกช่วยแนะนำตัวเองหน่อยครับ
สวัสดีค่ะ มิกค่ะ <laughs> เป็นเจ้าของร้าน Second Wind Cafe and Chill Out อยู่โชคชัย4ปากซอยโชคชัย4 66 ค่ะ
โอเคครับพี่มิกครับถ้างั้นถามนิดนึงร้านนี้เปิดมากี่ปี
ค่ะ เปิดมาประมาณปีกว่าแล้วอะค่ะ
ปีกว่าแล้วกระแสตอบรับ feedback ดีไหม
ใช่ ค่ะ ถือว่าโอเคค่ะ เกินคาดค่ะ
เกินคาดที่เราคิดไว้ใช่ไหม่
ใช
เมนูที่แนะนำเลยว่าถ้ามาที่นี่ต้องลอง
คือถ้าให้แนะนำจริงๆ เราจะมีทั้งในส่วนของเครื่องดื่มอาหารแล้วก็ขนมอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
งั้นไล่เลยเครื่องดื่ม
เครื่องดื่มเนี่ยจริงๆ ถ้าเป็นในส่วนของพวกกาแฟอะไรเงี้ยก็จะแนะนำเป็นตัวพวกมอคค่าคุกกี้หรือคาราเมลอย่างเงี้ยค่ะเพราะว่าเราจะใช้ส่วนผสมคือจากต่างประเทศมันจะรสชาติแบบเข้มข้นเป็นพิเศษอะไรเงี้ยค่ะ
คือรสชาติจะดีกว่าที่อื่นเพราะเราแบบทำแบบ
ใช่
import มาเลย
ใช่
ใช่ไหม
ค่ะแล้วก็ถ้าเป็นในส่วนอื่นๆก็จะมีพวกชาอะไรเงี้ยค่ะเดี๋ยววันนี้จะ
ผมชอบกินชา
ให้ชิมเป็นชาพีชนะคะแล้วก็มีพวกสมูทตี้อีกก็จะมีสองสามตัวอีกเหมือนกันอะไรเงี้ยค่ะ
โอ้เยี่ยมเลยฮะ มีสมูทตี้ใครชอบแบบผลไม้หรือปั่น
ใช่ ค่ะก็จะมีแบบเปรี้ยวๆมั่งก็แบบเป็นพวกเบอร์รี่มอริงกาเบอร์รี่หรือว่าเป็นแอปเปิลพลัมอะไรอย่างเงี้ยค่ะค่ะก็มีให้ลูกค้าเลือกชิม
แล้วถ้าเป็นพวกของหวานล่ะฮะถ้าเป็นพวกของหวาน
ถ้าของหวานลูกค้านิยมมาที่นี่ก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็น honey toast แพนเค้ก
พี่วิกเห็นบอกว่าปกติคาเฟ่เนี่ยคาเฟ่ส่วนใหญ่ปกติมีกาแฟมีชามีขนมที่นี่มีของคาวด้วย
ใช่ค่ะจริงๆคือเราเอาไว้รองรับลูกค้าเพราะว่าเข้าใจว่าบางทีลูกค้ามานั่ง
ลูกค้าที่หิวโหย
นั่งนั่งใช่แบบนั่งอ่านหนังสือคือส่วนใหญ่ลูกค้าจะมานั่งนั่งนานนั่งอ่านหนังสือนั่งทำงานอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วสักพักก็จะหิวเราก็จะมีในส่วนของของทานเล่นด้วยแบบพวกเฟรนช์ฟรายแซนด์วิชแล้วก็รวมไปถึงอาหาร
มีเฟรนช์ฟรายมีแซนด์วิชด้วย
ใช่อันนี้เวลาแบบหิวไม่มากเนาะแต่ถ้าหิวมากก็จะมีเป็นพวกข้าวแล้วก็สปาเกตตี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เดี๋ยววันนี้จะให้ชิมสปาเกตตี้ของทางร้าน
ใช่ครับเพราะวันนี้ผมกำลังหิวเลยฮะ
ค่ะ
วันนี้ขอบคุณพี่มิกมากเลยครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
เอาละครับคุณผู้ชมฮะและนี่ครับคือเมนูเด็ดของเราในวันนี้ครับผมนำเสนอนี่เลยครับชาพีชเขาบอกว่าอันนี้เป็น signature ของร้านเลยคือคนที่ไม่ชอบทานกาแฟ แบบว่าอยากกินคู่อาหารไปด้วยบางทีไม่อยากกินกาแฟชาพีชแนะนำเลยแล้วผมก็ชอบด้วยเดี๋ยววันนี้ผมจะลองสปาเกตตี้หมูทอดโอ้โห กินกันเลยดีกว่าครับมา เอาละครับคุณผู้ชมฮะหมดลงไปเรียบร้อยแล้วฮะกับเมนูแบบว่าชิลๆแบบคาเฟ่อาหารแบบสวยๆงามๆร้านต่อไปครับผมบอกเลยฮะว่าเด็ดไม่แพ้กันเป็นร้านอาหารสไตล์เวียดนามเหมาะกับใบหน้าผมมากเลย ไปลุยกันเลย นี่ครับคุณผู้ชมร้านที่2ที่ผมพามานี่ฮะ บรรยากาศแตกต่างจากร้านแรกที่ผมพาไปเลยร้านแรกนี่เป็นสไตล์แบบคาเฟ่แบบมุ้งมิ้งแบบมีขนมนิดน้ำหน่อยมีอาหารนิดเดียวแต่นี่ฮะแบบจัดหนักเลยผมพามาร้านนี้ฮะในช่วงเมนูฟินกินไม่เหลือชื่อร้านว่าเฝอ54ได้ยินไม่ผิดใช่ไหมฮะเฝอ54ครับผมไปชิมกันเลยสไตล์เวียดนาม เอาละครับคุณผู้ชมฮะและตอนนี้ผมอยู่ภายในร้านเฝอ54แล้วฮะเดี๋ยวเราไปทำความรู้จักกับ2เจ้าของของเราก่อนนะฮะสวัสดีครับ
ครับสวัสดีคร
สวัสดีครับสวัสดีครัับ
บ
ครับผม
แนะนำตัวเองหน่อยฮะ
อ่ะผมเป็กครับผมครับ
พี่เป๊กครับ
เปิ้ลครับผม
ครับ
พี่เปิ้ลครับร้านเฝอเนี่ยเฝอ54อ่ะชื่อเต็มเฝอ54เนี่ยมีต้นกำเนิดเป็นยังไงครับแบบเริ่มแรกเดิมทีเลยเนี่ย
ครับ
เราตั้งร้านเฝอ54ขึ้นมาเนี่ยในปี 2554
54
ครับแล้วก็สาขาหนึ่ง
คิดเอาเองโอเค
สาขาหนึ่งเนี่ยเราตั้งอยู่ที่โชคชัย4ซอย54
ย้อนไปนิดเดียวอยู่ใกล้ๆกันเองอันนี้อยู่ในวังหิน
ใช่ ฮะ
ฮะ
ก็เลยเป็นที่มาของว่าเฝอ54
ก็
54คือแค่ชื่อซอย
ใช่ครับผม
ใช่
คือไม่ได้มีความหมายอะไรลึกลับ
ไม่มีความหมาย
ไม่มีแค่
ก็คิดให้มันแบบว่าง่ายๆก็คือเฝออะไรไปกินเฝอจากไหนเฝอ54ฟังง่ายคล้องจอง
อ๋อคนจะได้แบบเอ้ยเฝออยู่ตรงไหน54ไงเขาบอกอยู่แล้วว่า 54
เออใช่ เออถ้าอยู่ไหนอยู่54ไงซอย54นี่ไง
และอีก
ถามนิดนึงปกติอาหารเวียดนามเนี่ยเราก็ไปกินหลายที่
ครับ ครับ
เยอะแยะมีเต็มไปหมด
ครับ
บอกหน่อยว่าความพิเศษของเฝอเนี่ยเฝอ54ที่คนจะต้องมากินคือ
ครับ
มันแตกต่างจากที่อื่นยังไงความเด็ดของเรา
อ่ะโอเค เฝอก็คือเป็นก๋วยเตี๋ยวของเวียดนามใช่ไหมครับก็จะมีแบบความเป็นซุปก๋วยเตี๋ยวมียาจีนแล้วก็มีความเป็นซุปผักซุปหัวหอม
ครับ อ๋อ อ๋อ
ซึ่งของเราเนี่ยถ้าที่ผมชิมดูในเมืองไทยนะก็มีแต่เจ้าเราเท่านั้นเองที่ว่า จะเป็นซุปก๋วยเตี๋ยวผสมกับซุปหัวหอมฝรั่งเศสซุปผักและเท่านั้นไม่พอเราก็มีซอสสองซอสซึ่งจริงๆแล้วอ่ะก็คือเป็นซอสที่แพร่หลายกันทั่วอเมริกามากแต่เมืองไทยไม่เคยมีใครเอามาใช้ มี
ไม่เคยมีใครใช้ซอสแบบเรา
ใช่ครับมีร้านเราเนี่ยเป็นร้านแรกในเมืองไทย
อีกอย่างหนึ่งที่ขาดไม่ได้นะฮะเฝอเนี่ยนอกจากซอส
ครับ
<laughs>
ซุป อีกอย่างหนึงที่ขาดไม่ได้เส้น
เออเส้นใช่ผมลืมเลย
เฝอ
ซอสซุปเส้น
เส้นใช่ครับผม
ใช่ครับผม
เส้นมันมีความวิเศษยังไงฮะ
เส้นเนี่ยก็คือเส้นเฝอเนี่ยมันจะมีความเหนียวนุ่มกว่าเส้นก๋วยเตี๋ยวบ้านเรา
งั้น ขอแทรกนิดนึงฮะคำว่าเฝอเนี่ยมันมีความหมายแปลว่าอะไรไหมฮะตรงตัวแบบ
ต้อง
เฝอแปลว่าเส้นก๋วยเตี๋ยวครับ ภาษาเวียดนามเลยครับ
เอาโอเค ใครที่ไม่รู้รู้ซะพร้อมผมเนี่ยแหละรู้พร้อมกันไปเลยเฝอแปลว่าเส้นก๋วยเตี๋ยวเมื่อกี้บอกคือเส้น
ใช่ครับ ใช่
ใช่ครับ
มันยังไงพี่เส้นมัน
ใช่
เส้นเนี่ยมันก็คือเป็นเส้นก๋วยเตี๋ยวเหมือนดูก็เหมือนเป็นเส้นก๋วยเตี๋ยวบ้านเราเนี่ยแต่ว่ามันมีความเหนียวนุ่มกว่ามากกว่าปกติอย่างนี้ต้องลองชิมดู
เออเออใช่ครับ
คือความพิเศษของเส้นทั้งน้ำจิ้มทั้งน้ำซุป
ซุปอ่ะอ่ะเส้นซุปซอส
ฟังมาขนาดนี้แล้วครับพี่เอาเป็นว่าจัดชุดใหญ่แบบว่าชุดแบบหนักๆให้ผมสักหนึ่งชุดได้ไหม
อ่ะโอเคเราก็ต้องเฝอ LA นะเฝอ LA คือสไตล์ต้นตำรับคือเรามาจาก
ใช่ครับผมเฝอ LA
LA เราก็เลยว่าเรียกว่าเฝอ LA
งั้นเดี๋ยวเราไปกินเฝอ
ครับ
LA กัน
ครับผม
ผมขอขอบคุณทั้งพี่เปิ้ลพี่เป๊กมากครับ
ครับขอบคุณมากครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ ไปกินกันเลยฮะ มาแล้วครับคุณผู้ชมเฝอเฝอและก็เฝอครับมาที่ตัวแรกก่อนเลยฮะนี่คือ เฝอแห้งยำนี่ครับเขาก็จะเป็นแบบ รวมมาแล้วมีน้ำยำอยู่ข้างในนี่อันนี้เป็นเฝอเนื้อน่องนี่ดูฮะโอ้โหเป็นน้ำใสนี่ตัวเส้นของเฝอเขาบอกแล้วว่าเหมือนเส้นก๋วยเตี๋ยวปกติฮะแต่มันจะเหนียวกว่าเนี่ยมันจะติดกันนี่และอันสุดท้ายนี่ครับเขาบอกว่านี่เด็ดจริงๆเอามาจาก LA นี่คือเฝอ LA ถ้างั้นลองกันเลยฮะ เหมือนเส้นก๋วยเตี๋ยวบ้านเราเหมือนที่เขาบอกแต่คือเหนียวนุ่มแล้วก็หนึบๆแต่ไม่ใช่เป็นหมูสไลด์นะฮะ เป็นมาก ใครชอบรสจัดต้องสั่งแห้งยำอร่อยมาก อร่อยมากเฝอโหสุดยอดแล้วแต่ยังไม่หมดเพียงเท่านี้เฝอ54เขายังมีอีกเมนูหนึ่งที่เด็ดไม่แพ้กันทุกคนอาจจะเคยเห็นอยู่แล้วนะฮะมันจะเรียกว่าเฝอหม้อไฟเป็นแบบเป็นกระทะเหมือนกินชาบูแล้วคุณก็สั่งเนื้อสั่งเส้นเฝอมาสั่งลูกชิ้นสั่งอะไรมาแล้วก็กินพร้อมกันมาแบบหลายๆคนจะสนุกมากแต่ถ้ามาแบบอยากกินแบบว่าไม่เยอะแบบต้นตำรับก็สั่งมันแบบผมแบบนี้แล้วก็สั่งแยกมีทั้งเฝอ LA เฝอยำแห้งยำมีเฝอเนื้อน่องอะไรอย่างนี้เอาละฮะแต่ช่วงหน้าจะเป็นร้านไหนที่บอกว่าเจ๋งที่บอกว่าเด็ดที่ผมจะพาไปกินติดตามชมช่วงหน้าครับ
น้ำดื่มสิงห์